สวัสดีครับ กับคำมดลำเชี่ยวครับพี่น้องครับ อากาศร้อนครับพี่น้องก็เลยใส่อันโพกผ้า อ่าให้มันมีห่มจักหน่อยมาฮอดมาถึงครับพี่น้อง อยู่หม้องนี้ได้ยินว่าบ้านนายกบ่เหรอ ผมบ่แน่ใจนะ ครับ พูดครับ เป็นบ้านเจ้าภาพ ได้ยินนั่นพระ ที่ผมถามว่าเป็นบ้านนายกนะผมก็บ่บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อคันข้อมูลผิดพลาดขอโทษขออภัย เป็นงานเจ้าภาพครับ แต่ผมบ่รู้ว่างานอิหยังแต่รู้แต่ว่าวันนี้งานเจ้าภาพครับ เป็น ดินที่ทำการเกษตรนี่แหละแต่ว่า <coughs> ทำการเกตไถปรับหน้าดิน ให้ตั้งเวทีได้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ทำหน้าที่กันคือเก่านั่นแหละ นี่ล้อมสังกะสีนำแต่ผมไม่รู้ว่าเก็บบัตรขายตั๋วไหม ก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกก่อน แม่ค้าแม่ขายก็กำลังสิมาฮอดมาถึงกันจับจอง สถานที่ตั้ง ขายของกันแล้ว ดินก็ บ่แม่นดินที่จะติด เกิบติดหยังดอกพี่น้องคันแม่นสมมุติว่าคันมีฝนมามันเป็นดินทรายครับแต่ว่าค่อนข้างจะ อ่านุบนับนุบนับนิดนึง คันรถหนักเกินอ่ารถสังกะสีนี่เป็นรถสังกะสีของน้องชายอยู่อำเภอเสิงสางครับน้องปิ๊กไอเดียนะครับบ่รู้ว่า เจ้าของธุรกิจสังกะสีมาบ่เป็นน้องฮักครับ น้องฮักอยู่อำเภอเสิงสาง อ่าร้าน เอ่อโรงน้ำ โรงน้ำมีหยังเนาะลืมอีกละอยู่เสิงสางนั่นแหละครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นสระน้ำประจำอำเภอเสิงสาง แล้วก็ยังมาเฮ็ดสังกะสีอีก มี รถตู้ลำโพงจมน้ำพี่น้องก็ นี่แหละพี่น้องทีมงานก็เฮ็ดงานตากแดดกันอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหน้าที่หน้าที่คือหน้าที่นะครับ ทุกคนก็ทำหน้าที่ตามที่ตัวเองได้รับมอบหมายช่างผมเองก็มีหน้าที่ทำการแสดงครับพี่น้อง ทำการแสดงเป็นศิลปินส่วนหนึ่งของ ของเอ่อองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รถจมสิลากกันขึ้นบ่นี่ เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน <coughs> ทำงานตากแดดตากฝนผู้อยู่เบื้องหลังศิลปิน ทุกทุกคนที่อยู่ทั้งห้านนะครับคันบ่มีอัน ทีมงานติดตั้งนี่ก็ศิลปินก็ไม่สามารถที่จะมีเวทีไปยืนตั้งงานนะครับนั่นก็คือทุกแผนกงานมีความสำคัญนะครับตอนนี้รถตู้ลำโพงก็จมครับพี่น้อง รถตู้ลำโพงจมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา มันก็ เป็นเพียง เล็กน้อยนั่นแหละเดี๋ยวก็คงขึ้นครับลากก็คือขึ้นมันก็บ่ หนักหนาจนกระทั่งว่า แก้ไขไม่ได้ <coughs> มีต้นหมากรากไม้ก็ได้อาศัยไผ่เพิงนี่แหละพี่น้องนะครับ โอ้เพิ่นมีรถไถมาลากตัว มีรถไถมาลากฟอร์ด หกพันหกร้อย แรงจัด ประหยัดจริงเนี่ย หาเบิ่งยากแล้วเด้รถไถสมัยเก่าๆเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยจะมีขายแล้วล่ะเนาะ แต่ส่วนใหญ่ทนจริงๆรถไถรุ่นนี้ ทนมาก ตอนนี้ก็มีแต่รถไถรุ่นใหม่ๆเข้ามา แต่สำหรับผมนะผมมักจังซี่ล่ะผมอ่ะมันเห็นมาแต่น้อยไหม รถไถรุ่นเนี้ยรุ่นฟอร์ดรุ่นเนี้ย ดีครับ
แวะเข้าบ้านของร้าน
ไม่ได้เข้า
อ๋อ
อืม ลากก็ขึ้นแล้วมั้งเนาะ
มันจมที่แรกจมจนติดกูนะ
มันขึ้นมาได้แล้วติเนี่ย
แม่นครับเพิ่งถึงนั่นเลย เป็นสาเก่าเป็นบวกเก่า
อ๋อ เพิ่นว่าน่ะ
แม่น
อันนี้งานยังก็ น้อง
งั้นเจ้าภาพครับ
งานเจ้าภาพเพิ่นเก็บเงินบ่บัดนี้
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาทโอ้ได้ข้อมูลแล้วพี่น้อง
ร้อยหกสิบบาท
ได้ข้อมูลแล้วบัตรหกสิบบาทเห็นเขาบอกว่าเป็นบ้านนายกใช่ไหม
ท่านนายก นายกเอามาลงแมนครับ
อ๋ออันนี้บ้านนายกดิเนี่ย
แมนครับ
นั่นแสดงว่าข้อมูลที่ผมพูดไปก็ไม่ผิดนะครับ
ท่านนายก
เพราะว่าผมไล่หา <coughs> ไล่หางานตั้งแต่เมื่อคืน
อืม
จักเป็นหยังขันมาเล่นอยู่ทั้งปราจีนบุรีเนี่ยทั้งกบินบุรีเนี่ยเวลาผมพิมพ์บ้านมันบ่ขึ้นตรงบ้านไหมมันเป็นจังไดบุแล่นหาอยู่ว่าซั่น
บ่ค่อยมี เจ้าผมก็มาหาเอา
อาศัยถามเพิ่น อืม
จี พี เอส บ่มีได้พอมัน
บ่มีบ่มีบ่มีพิมพ์บ้านหนึ่งไปตกบ้านหนึ่งสามเทื่อแล้วนี่ นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยเข้าห่มจักหน่อยก่อน ร่มไม้พี่น้องเอ้ยมันห่มอีหลีเด้คันแม่นว่า ผมก็แฮ่งเป็นคนมักต้นไม้เนาะ คันเห็นต้นไม้แล้ว มันบ่มีผู้ใดไปยืนตากแดดหรอกผมเชื่อโลดนะครับเพราะนั้น ต้นไม้ที่ผมรักนี่ รักอีหลีนะครับ ผมบ่เคยคิดจะทำลายต้นไม้เลยบ่ว่าอยู่ไสก็ตามถ้าไม่จำเป็นสมัยผมขับรถแมคโครนี่ บางเทื่อเจ้าภาพที่เขาจ้างรถแมคโครไปเขาบอกว่า ให้ล้ม ผมยังเสียดายผมก็ยังบางทีผมถามว่าเขตแดนฮอดไสผมจกต้นไม้น่ะไปปลูกไว้ ริม จากที่เพิ่นบอกให้ล้มบางเทื่อผมขุดขุดได้เอาไปปลูกได้ผมก็เอาไปปลูกไว้ริมริมรั้วให้เขาซึ่งมันก็บ่ได้เปลืองพื้นที่เพิ่นผมก็จะเฮ็ดแบบนั้นตลอดถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ล้ม สมัยขับรถแมคโคร ตอนนี้กำลังสิเอาขึ้น เป็นหยังสายพานใดมันหย่อนติบางหนึ่ง อ๋อมันตก ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี
ที่บ้านก็มีคันหนึ่งอยู่นี่
ห่วงแต่แฟนพี
เขาเจ้ามาซื้อแสนหนึ่งไปเฮ็ดรถคีบอ้อยไหม
่ บ่
ครับเอาคันเอาคันใหม่
มักมักมักพ่อมักอยู่
ฟอร์ด
ฟอร์ดตัวนี้เนี่ย
ทนพร้อมเด้
ทน
แรงแรงพร้อม
แล้วทุกวันนี้หาดูยาก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เก่าๆแต่ว่าเขาก็ไปซ่อมมันก็ซ่อมขึ้นได้ล่ะเขาก็ทำงานได้ปกติเด้คันเขาหาซื้อเก่าๆก็ได้
ครับ
ครับ
อ่ามาลุ้นกันไปเลย ว่าขึ้นมา
อ่ะ พูดน่ะเสียงยังนิ่มอยู่เลย
เป็นเซียนอยู่อ้ายแล้วขับขี่แน่นอน
เอามันได้จักนาทีแล้วนี่
อะไรวะ
เบิ่งบ่ออก
แปด
แปดแล้วติ
ครับ
ว้าย
แปดเก้าก็ได้
เอาสิได้ลงสิได้อวยแล้วเด้พี่น้องบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งว่า เพิ่นกำลังอั่น ทีมงานก็กำลัง จัดการกันอยู่ เดี๋ยวก็ขึ้นนะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดฮึ เป็นจั่งใด มันเป็นแนวเลอ
มันจม
อ่าเป็นกำลังใจให้จังใดก็ให้ขึ้นเด้อ
เอามาขึ้นทางนี้ก่อนค่อยไอ้ถึงหรอกกันละ เอาเนี่ย
เอาพี่น้องคงจะลงจะอวยสำหรับคลิปนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวสิถ่ายคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง ทีมงานก็มาฮอดมาถึงกันเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าทีมรถบัสนั้นยังอยู่วัดอยู่วัดที่พักอยู่เมื่อคืนนี้ครับผมเอาฝากไว้สำหรับสก่อนสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับมาแลงพ้อกันครับผมสวัสดีครับ